เจ้าไปใช้ก็แต่งตัวงามแท้ เอ๊ะ ไปโฮงหมอ ไผเป็นหยังสิไปโฮงหมอนะ แม่ใบสิไปโฮงหมอ แม่ใบเป็นหยังลูก แม่ใบเจ็บท้องได้ลูกบ่ ฮะ อีไผสิพาไปนะ เป็นหยังจังว่าให้ป้าพาแม่ใบไปหาหมอ แม่ใบเป็นหยังลูก
ได้น้องน้อย
แม่ใบสิได้น้องน้อย แม่ใบเจ็บท้องบ่ เอาอีดีบ่ อีดี ป้าลุงเบิ่งอยู่ได้นี่ ป้าลุงกำลังลุ้นอยู่นี่ มาแม่ใบสิคลอดมื้อไหร่ แม่ใบเจ็บท้องบ่ลูก ป้าไปแล้วเด้
ไปโรงหมอนะ
เพิ่นเว้าสิ โอ้
ให้ไผพาไปนะ ให้ป้าพิงกับไผ ฮะ ให้ป้าพิงกับไผ กับป้าปา ใช่ป้าปานะ
บ่ ให้ป้าพิงกับป้าปาพาไป
กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสู่สุคน กะยินดีต้อนรับช่องแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกะมาพบมาพ้อในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางแม่น้องน้ำผิงเนาะ กำลังสิไปหาสาวไวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โทรหาว่าอยากให้เอื้อยพาไปฝากท้อง ว่านะมื้อนี้ถึงมื้อหมอนัดฝากท้อง โดยพอดีทางบ่เตียงติดธุระหน่อยหนึ่งเนาะ ติดธุระเรื่องส่วนตัวให้พี่น้องเอ้ยได้ไปบ่ได้ ได้ให้เอื้อยพาไป ถึงมื้อหมอนัดฝากท้องพอดีมื้อนี้ โดยทางหมอที่เพิ่นเคยไปนั่นแหละ บ่ทองมีเอ้ย
นี่โฮงหมอแขวงบ่
บ่ โฮงหมออีหยัง ถ้าไว้เพิ่นเว้าอยู่แต่ข้อยจำบ่ได้ดอก อยู่สวรรค์ อยู่สวรรค์แหละ โดย แต่ก่อนสิพาเพิ่นไปแต่เฮาก็สิซื้อเครื่องนำเพิ่นก่อน เพราะว่าพอจากพาน้องไปหาหมอหาหมอแล้วกะ เฮาก็จังแวะหาเฮ็ดอีก ถ่ายคลิปจักเฮ็ดจักไรเนาะ จังพาเพิ่นกลับมา เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ไปไสเว้ยพี่น้อง ว่าฝนตก โอ้ย ไปฮอดสวรรค์อยู่ แต่ว่าถ่ายคลิปบ่ได้ ฝนตกแฮง ได้พากันกลับมานั่นละเมื่อวานนี่เนาะ บ่ต้องมี
โดย
โดย ฮะ มื้อนี้เฮากะ ทางสวายเพิ่นก็ว่าแต่งตัวถ่าแล้วเพิ่นนะ เพิ่นโทรมาถามอยู่เมื่อกี้นี่กะ โทรมาถาม แต่ว่าเฮาบอกว่าเออกำลังออกไป แต่น้องบิวสิไปนำบ่ หรือว่าจังใดเนาะ แม่อ้วนสิไปนำ ไปจักแม่อ้วนเนาะ อันนี้ก็อัน FC เพิ่นก็ถามมาหลายได้แม่อ้วนนี่ว่าเป็นหยังแม่อ้วนคืออยู่แต่เฮือนสาวใบ แม่อ้วนเว้าง่ายๆว่าสาวโสดแม่พี่น้องเอ้ย สาวโสดเนาะ แบบอย่างหนึ่งกับเพิ่นกับสาวใบนี่ เป็นเสี่ยวกันหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทกินนำกัน แต่บ่ถึงว่าใช้สามีร่วมกันคือ FC ว่าเนาะ อันเพิ่นเด้อเนาะ หาว่าแม่อ้วนเป็นเมียน้อยบ่เตียงบ่ต้องมีแม่อ้วนแม่อ้วนศูนย์เลย โอ้แม่อ้วนทำไมคิดได้จังได้เราว่ะ
มันบ่แม่นเพิ่นมาฮู้จักกันมื้อนี้เมื่อวานเนาะเพิ่นฮู้จักกันตั้งแต่ก่อนเฮาบ่ทันได้เฮ็ดสายบุญ
แม่มันสิว่า ยังบ่ได้เฮ็ดตั้งแต่
ตั้งแต่อยู่กรุงเทพ
จะต้องอยู่กรุงเทพแล้วเป็นเพื่อนกัน ถ้าว่าเราหาสิฮู้จักกันตอนที่ว่าเราเลิกกันกับผัวนี่กะว่าเนาะ
แม่นอีกเรื่องหนึง
อันนี้ เราฮู้จักเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่อันน่ะเราอยู่ไทย
แม่น
แล้วก็มาแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาเลยจน
อยู่ไทยเมื่อก่อนเพิ่นเฮ็ดงานนำกันแม่นบ่
บ่เฮ็ดงานคนละหม่องแต่ว่ามาหาสู่กันตลอด
อ๋อแต่ใกล้กัน
โดยคือคุมื้อนี่ก็บ่เตียงกับบ่ยาวก็เป็นเพื่อนกันตลอด
แม่น
แต่ทั้งบ่เตียงกับแม่อันทะทองนี่ก็ยังผูกพันแบบว่ากับสบายนี่ก็เป็นเพื่อนกันบ่ได้ว่าถึงเพิ่นเลิกกันไปก็บ่ได้ว่าไอ้ผิดแม่นกันนะเนาะเพิ่นก็ถูกต้องกันแบบว่าเรื่องส่วนตัวของเพิ่นตอนนั้นเนาะโดยแม่อ้วนได้ศูนย์ได้แม่อ้วน <laughs> หาว่าแม่อ้วนนี่ยังเอาใจแม่ย่าเอาใจนั่นเอาใจแม่ย่าแล้วก็มีหยังก็เฮ็ดอยู่ให้กินให้แม่ย่าเห็นนะเฮ็ดเป็นเอาใจแม่บ่เตียงเห็นนะ
อ๋อ
แม่อ้วนได้ศูนย์เหรอเนาะ
เออ
หลานสาวข่อยคนมาฮอดหานเพิ่นได้ไปลงไปเบิ่งก่อนสบายดีป้าลุงก่อนลูกหลานแม่ไอ้สิไปใช่นะขึ้นรถแล้ว <laughs> บ่สิขึ้นรถแล้วบ่เจ้าสิไปใช้ลูกเจ้าสิไปใช้ก็แต่งตัวงามแท้เอ๊ะไปห้องหมอไปเป็นยังสิไปห้องหมอนะแม่ไหวสิไปห้องหมอแม่ไหวเป็นยังลูกแม่ไหวเจ็บท้องในลูกบ่ฮะอีเอ้าลุงเอ้ยแม่ไหวเจ็บท้องในลูกเพิ่นว่าแท้บ่
น้อย
แม่ไหวเลยสิได้น้องน้อยบ่ให้แม่ไหวเจ้าซะอยู่ห้องไผสิพาไปนะ
เจ้าเนี่ย
เราลุงว่าด่าแน่ไผสิพาเจ้าไปนะเจ้าหันแล้ว เจ้าหันแล้วเพิ่นว่า
ลูกสิพาไปบ่
บ่เออบ่เบิ่งมานี่มานี่เป็นยังจังว่าให้ป้าพาแม่ใบไปหาหมอแม่ใบเป็นยังดุ
ได้น้องน้อย
แม่ใบสิได้น้องน้อยแม่ใบเจ็บท้องบ่เอาอีดีบ่อีดีป้าลุงเบิ่งอยู่ได้นี่ป้าลุงกำลังลุ่นอยู่นี่มาแม่ใบสิคลอดมือไหลแม่ใบเจ็บท้องบ่ลูกเราบ่ได้นะเราบ่แบบไรหึ
เจ้า
บ่ลูกให้เจ้านะว่าสิไปนั่นแต่งตัวแบบนี้ งามหรือบ่นี่นะ
แม่ใบว่าไอ้ใดก็ว่าสิได้น้องน้อย
ไม่ไหว
โอ้เจ็บท้องเด้บ่
เฮ้ยไหวจะได้น้องหน่อย
เจ็บท้องแล้วบ่ให้ลุงพาไปแน่สิบ่แม่ใบว่าสิบ่
สบายดีป้าลุงเด้อว่าต้องมี
เออสบายดี
เลย
บ่ว่าเอานี่เอาเพิ่งพังมาที่ใดนี่ใดแม่ใบว่าไอ้ใดฮะ
หื
โอ้ยเหรอ นี่แหละก็ เอ้ย
บ่ดีบ่หยอกนะป้าไปแล้วเด้
ไปโรงหมอนะ
เพิ่นว่าสิโอ
ให้ไผพาไปนะ
้
ให้ป้าพิงกับไผ
ป้าพิมพ์พาไป
ฮะให้ป้าพิงกับไผ กับป้าปาใช่ป้าปานะ
กับป้าปา บ่ให้ป้าพิงกับป้าปาพาไปพาไปเฮ็ดได
แพงอยู่บ่ป้าปานะ
พาไปหาหมอนี่สิบ่ ฮะ
แพงเราอยู่บ่ป้าปา
บ่
ลองหอมแก้มน้องดูหอมแก้มน้องดู
เอ้ย
กล้าอยู่บ่หอมแก้มนะ แม่ตู้ไปใส่สะดุ
ในตู้ได้อ่ะ
กูตาย
หืม
หืม
ไปจ้ะนะ
ไป ไปโดนใจ
หืม
โดนชน
ตัวชน บ่ตัวที่บ่เว้าแม่ตู้ไปเวียกแม่ตู้ไปซื้อเครื่องที่ดอกดุ
ชื่อเสียง
ชื่อเครื่องเขาห้านบิวรี่
เออ
โมเวน
นะ บ่แม่น
<laughs>
ไปซะ
พาป้าไปซื้อเครื่องนะลูกปะ
ป้าไปนั่นป้าไปหาแม่ใบใช่แม่ใบน่ะ อยู่ห้อง
เอ้ยดีมาบ่มันนี่
เออไปถามเราอยู่ฮะ เราเจ็บแฮงบ่
เจ็บปะ
เออฮะ เจ็บที่สุดเลยโอ้
เพิ่นว่าป้าพิงสิพาไปอนาหาหมอแม่ไหวเจ็บท้องสิได้ดองน้อย
เออ เออ
บ่อยดีได้ว่าป้าลุงเบิ่งอยู่ได้นี่ว่ะ
เออ เออ
แอมล่ะเพิ่นเอาเพิ่นไปนำแล้วบ่มีไผอยู่เฮือน
พา แม่ใบไปหาหมอเน่เพิ่นว่า
บ่อยู่เดี๋ยวว่าไปทันบ่ต้องหลายว่าใช้ชงมาป้าเปลี่ยน
ไปไปแต่งตัวงามไปไปซื้อเครื่องถามลูกไป
ไปแต่งตัวงามเด้อแต่งตัวงามเด้อที่
แต่จริงหันแม่เพิ่นหันโทรหาป้าว่าพาไปฝากท้องแน่ถึงมือหมอนะ
เราได้จังขายลูกได้จังขาย
ถึงมือหมอนัดแล้ว
เพิ่นน่ะเข้าใจว่าแม่บายได้เจ็บท้องสิได้น้องน้อยให้ป้าพาไป
ไป นุ่งชุดงามเด้อ
ป้าไปไม่
ไป ไปป้าซื้อเครื่องถาเด้อ
ให้ป้าเลือกก่อนให้ป้าเลือกก่อนลูกอ่ะ
ไป
ไป
สิซื้อเครื่องถ่านี่
ไปซื้อเครื่อง
เฮลี่บ่ได้มาป่ะจ๊ะ มาบ่
ดีบ่ได้มาใช่ป่ะ เอออยู่เพื่อนครัวผมจะ
อ๋อ
เอาข้าวเจ้า เจ้าเนาะ เอาสองศอกแล้วให้ซื้อสองศอก
อืม
เอาไว้นี่ก่อนตรงนี้ เอ้ยซื้ออยู่ห้าน้องบิวก็ได้หรอกอันลูกเอ้ยว่ะจังบ่ยากเนาะ
อืม
ระหว่างที่ว่าสิพาสบายไปฝากท้องแล้วก็ทั้งพอแล้วเบี่ยงสบายเลยทางเฮาจังแวะอันหาน้องเพิ่น
เด้อ
เคสหนึ่งเนาะ กระป๋อง นี่ ก็ เครื่องครัว มีได้รับเครื่องครัวเนาะ คือเครื่องครัวแบบนี้ ปูน้ำปลา เป็นนัว เอานัวพี่เนาะ ขวดนี้ก็ได้นะ คนน้อยก็ได้หรอกน้องเพิ่นบ่ค่อยได้ใช้หยังหรอก น้ำ ไปทอดไข่กิน ไอ้ดีไหมไอ้ดีมัดไข่ให้
แม่น
มีอีกอย่างหนึ่งเป็นแก๊ส มาแล้วลูก
อ่างามบ่ป่านนี้ ใส่
งามแทบบุว่าเลย
งามบ่ ใส่
ใช้มึงดูงามบ่อยป้าลูกมึงดู
งามแท้นี่ โอ
งาม้แท้นี่อย่าให้เปื้อนเลยเสือขาวลูกเด้อ
ย งามแท้
จำ จะไปจำ จะไปอ่ะ
นี่เอาตะลุ่มนี่ลูกตะลุ่ม โอเค เสื้อจะเปื้อนได้ลูกเสือขาวใช่ไหมอุ้งไปยัง
อันนี้อ่ะชูเชนาเนี่ย
ไปตะไม่ถอยนั่นแล้วก็
บิ้ว
เชือกขาวนั่นเต้
ไอ้แม่อันนั้นก็ช่วยเช็ดหน้าก่อนไป
เอ้ย โอ้มันเปื้อนนะฮะ
จุ่มช่วยโอ้ย
จุ่มช่วย
อยากซอย
ช่วยหน่อยก็เนาะใช่ดอก ช่วยหน่อยกัน แต่ผมไปจุ่มน้ำเองผมไป
ไป อยากช่วยแทๆถอยถอย
เอ้ อ
ไป เอ๊ะอันมันไข่แล้วแต่นึง ไป
อยู่พี่นะ
เออหันในป้าดูลงบิวช่วยป้านะ
เออเธอ
ช่วย โอเค
ซอย
ช่วย เพิ่นเอาแยกซักผ้านะบิว
เสื้อ
เพิ่นเอาแยกซักผ้า
บอกไป
หาของลูกเพิ่นเอาตัวได้ซักผ้าลูก
เอาเองก็ทักเฉือดูหน่อยแทบบอกแทบดู
บ่คิดว่าป้าสิเอาธงไรสิว่าสุมาพาควร
มันง่ายบ่บิว
ฮะ ธงได้ว่าไง
โอ้ถุงใหญ่
คิดว่าสมมาพาควรนี่ดีนี่
ถุงใหญ่
ชอบเก่าบ่จะ
ไปเอาธงนึงลูกหล่ะไป ธงนึ เงินคำขะคำพร เดี๋ยวไอ้ดีบูมานะ
เก็บสี
ไม่กู
อืม
มันกู
อันโค
นี่ไง
จะเช้า
ใครจะเอาไปลงแบบนี้
มันก็ไม่เข้าแล้วดิ อ่ะ
เป็ด ป้าฟังด้วย
หาห้องเพลงดูเพลงยัง
ดูกระดูกแก๊ส ดูกระดูกแก๊ส
เริ่มต้นกันเลยไก่ยัง
ไก่อะโจน
หันชื่ออ่านร้องเพลงอีดึงเชียวนะ
ยืนก็ไม่ไป
ไก่บักโจนมันพูกให้ดูได้เช้าดูกระดูกแก๊ส ดูกระดูกแก๊ส
อีหยังวะ
เอาเพลงใน TikTok เลย
ดูกระดูก
โจร
ไก่ก็ยังโจร
แม่กินนมไหม
ฮะบุกี้ก็ยังอายลูก น้ำแพ็คนึงเท่าไหร่ บอกว่าแพ็คใหญ่นะ
ตัวใหญ่ได้บ่
แม่น
ได้บ่45
แพ็คใหญ่2แพ็ค เราจะย่อขึ้นรถเลยก็ได้
ไปแม่ เอาประตูมันเปิดเองเลย
ลุกหน่อยอ่ะ <laughs> ลุงเรายันแอร์ออก
เอาไปเถอะ
บ่นั่นวาง แมงวันเขา
จะไม่ควันเข่าลงวะ ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อปักปองซื้อไข่ซื้อมี เอาตัวหลักๆมาให้เพิ่นก่อน อ่ะไอ้ดีไรเงินไอ้ดี ไอ้ดีอยู่คนเดียวว่าบ่เนี่ย เมียนพี่ดอกบ่
อยากจะมีค่ะ
ยังไม่รู้ค่ะ ไอ้ดีงามสิมีผู้บ่าวตีกันญาติอยู่บ่
บ่มีแล้วแต่ว่ามีเนาะ
เอ้ยว่าคือคืนว่าคนงามสิช่วงชีผู้บ่าวตีกันซะ บ่มีดิ
ไปน้ำป้าไป
กินเล็บ
เอาละ เอาวิวเป็นไงนะ
เริ่มไล่เงินบ่ถึงแล้วนี่แหละ คนบอกตามความจริงไง
โอ้โห
ตอนเอื้อยเป็นชาวนะ ตอนเอื้อยเป็นชาวว่าหายเอื้อยตั้งแต่คน
คนงามเนาะ
ไปงานบุญไปเหยียบตีนเขาอะไรนี่
เดี๋ยวตี
เดี๋ยวตี น้าบิวนะบิวแม่ใบเอ้ดิป้าไปงาม
น้ำลูก
อัน
บ๊ายบาย
น้ำ เมื่อบ่คิดได้เมียใบคนนะ
801,000 กีบ
801,000แต่1,000มาจะใช้เหย
อ้าวนี่เลย11
เออ เอา800,000ถ้วนก็บ่ได้บ่1,000
ได้อยู่สวิวได้บ่วิว
กำไร ได้บ่วิว
ได้บ่
ได้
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 โอ้แม่ค้าน้อยใจดีว่ะ
แม่ค้าน้อยใจเอ้ยเยอะๆบ่ล่ะเอ้ยให้ลูกล่ะ
เย้ เฮ็ดไป เฮ็ดเป็นนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 แสน 801,000บ่
แล้วเราเป็นค่าลูกให้
อ๋อพิเศษบ่
พิเศษแต่เช้าว่าตอนเช้าแห้งมา
โอ้
แห้งมันแห้งมัน
เฮกหมานดุดให้แต่เช้าเลย พาไม่ไหวไปหาหมอได้ไม่ไหวเจ็บท้องได้น้องหมดแล้ว
เตรียมแล้วบ่เตรียมแล้วบ่ชุดน้องนะ
ชุดเดียวว่าขอออกขอออกนะ
ฮะ
มันไม่มีอย่างเลยสวิว
เออ
ขอออกน้องบิวได้จ้ะแต่น้องพิงเบิดจะบ่
เก่าแล้วมันอันนั้นมันแบบมันยังเป็นห้องนะแต่ห้ามบริษัทปะ
สารขึ้นเชื้อราเนาะ
แม่
แม่มันเฮิงหลายแล้วเนาะมันเฮิงแล้วมันก็
3 ปีแล้วอะ
อ่ะเดี๋ยวฉันถ่วนพอดีเนาะคิดค่าน้ำค่า
โดย
แขนปวด
ในเบิดบ่นี่
เดี๋ยว
อ่ะ
แขนปวด
ดินับมันก่อนเด้อ
แขนคอมา
โอ้ย
ขอบใจป้าด้วยลูกมาขอบใจป้าก่อน
มาทางนางก็ได้ว่าป่ะ
มันสิผลบ่มีแต่อันนี้บ่มีแต่สบายกับอันนี้บ่
เด้อกับนั่นลูก
ได้อยู่ว่าอย่าว่าผล
แต่ว่าน้ำไว้นางก็ได้เนาะ
อย่าว่าฝนตกอะ
ไป
เอาไปรถได้บ่
โดยไปรถเลย
ปิดไว้เดี๋ยวเนาะ
กินเบิดแล้ว
ไปวิวมอนลูกอ่ะใคร
ไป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  เดี๋ยวตัวไหนนะเอาตัวไหนได้นะนักได้นี่
อามี่อามี่แบะอามี่ตัวนั้นมีลูกนะลูก
นี่ เยี่ยมไป ได้ป่ะ
ไป
ไปแม่ถูกเลย
ไปไป นี่ก็เป็นเงินของมีตู้เปลี่ยนให้มาซื้อซอยน้องบิว
น้ำจะแฟ
อ่ะ
น้ำแพงเงินสองไป
น้ำสอง
นักบ่นักบ่ นักบ่
หักบ่
หมูยอมอีกบ่
ใช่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 บังดูค่ะอันหนาวดูค่ะโอ้เก่งแท้นี่ ไว้ฟังไหนฟังหนึ่งก่อนก็ได้ โอ้ยโอ้ย สัตว์แล้วสัตว์นักแหละนี่
บิว
ไป
บิวไม่อ้นไม่ได้ไปนะ
ขอบใจเด้อ
ให้ไปอ้วนมันมาบ่นะ
ฮะ
ตัวไม่อ้วนเออตัวไม่อ้วนมันเป็นเพื่อนเด้อ เงา
พักกันพักกันไปขึ้นไปฟังนั่นเด้อขึ้นเด้อ ทางนี้เอาไว้เครื่องขึ้นพุ่น
เอาน้ำไม้ข่อย2 แพ็ค
ได้โทรบอกว่านั่นมาตั้งแต่คืนแรกเลยเราจะไป ขายแล้วมาแล้วบอกมันจะเงา
เด็ดเงา
ไม่ได้หยอกกับเราลูกคัก
ฉันได้น่ะเนาะ กินฮอดเราอยู่
ต้องเลยตีกันแต่ละมื้อ
เธอทั้งหลังไอ้นี่น้ำมันยันเปียกน้ำ
นั่งข้างหลัง มา
โอเค เรียบร้อย
ไปใช้นี่ บ่ ไปกวดไผ
ก็ไปว่า
แม่นบ่
ดี ไปกวดวิวป่ะ ฮะ บอกไอ้นี่ลูกอย่าให้เด้ออยู่คนเดียวนะ ไม่บอกไม่ดุ
ไปไหนได้คนเดียว
อยู่คนเดียวอย่าให้เด้อ ไปสั้นพี่น้องเอ้ยรอถ่าสบายก่อนบาดนี้ ฮะ บิวบิวมานี่บิวมานี่มานี่มานี่ มานี่ก่อนลูกมานี่มานี่ ขอบคุณแม่ตู้เปลี่ยนก่อนที่ชื่อซอยน้องบิวเด้อว่าลูก ว่าไว้อยากไปน้ำป้านะไว้ลงมือ ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ตู้
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ตู้
แม่ตู้เปลี่ยน
แม่ตู้เปลี่ยน
ที่ชื่อซอยน้องบิว
ที่ชื่อซอยน้องบิว
ขอให้แม่ตู้
ขอให้แม่ตู้
สุขภาพ
สุขภาพ
แข็งแรง
แข็งแรง
รุ่งเรืองไปมื้อหน้าเด้อ
รุ่งเรืองไปมื้อหน้าเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อแม่ตู้
ขอบใจเด้อแม่ตู้
เฮ้ยมาอุดหนุนน้องซอยน้องบิว
มาอุดหนุนซอยน้องบิว
โดยอ่ะแม่ตู้เปลี่ยนให้มาซื้อซอยน้องบิวเบิด 800,000 <laughs> เบิด 800,000 พอดี 801,000 แต่ว่าน้องบิวรุดให้พิเศษ เนาะ โดย ไปซันบัดนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยรอก่อนบัดนี้ รอให้ทางสบายเพิ่นขายเครื่องอยู่ซอยอือดีเนาะลูกค้าเพิ่นมาตอนนี้ ไป
ตัวนั้นตัวสีขาว
บอกว่าดิแม่ไปก่อนเด้อ
ไม่ไปกินหรอก อยู่ไปเอาเกิบตัวนั้นก็บิวนะ
ก็ไม่ใช่เกิบสีขาวอ่ะดุสีขาวมันเปื้อนบ่ ตัวนี้รุดอ่ะ โอ้ ป้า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 ขึ้นฟังนั้นได้สบาย บวมได้เดือนนั่นแหละวะจักเดือนก็สบาย
แปดมื้อนี้แล้วนี่วันที่ 16
8 เดือนเต็มพอดี
แม่ สีขาวก็เปียกได้พี่เปียกคนเนาะ
มาใส่เกือบคีบสบายสบายนะเออ ตีนเบงก็ไม่ตู้แล้ว
ชอบใส่กับเด็ก
ป้าป้าป้าสันป้าไปป้าได้ดิเด้อ จ้าค่ะนะ โอ้ย คนไทย มันขึ้นฟังนั้นเด้อ ลุงเอาเครื่องนั่นเลย ป้า โอเคจ้ะ น้องบิว สบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดีป้าลุงกัน
โดย ไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อ บัดนี้ ไป ไปลูกไป
สบายดีป้าลุงนี่ ไปบ่
สวัสดีป้าลุงก่อน
หนึ่ง
โดย ป้าป้า โอเค เพื่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณทางแม่เปี้ยนหลายๆ เด้อแม่เด้อ วันนี้ครั้งนี้เนาะ ทางลูกมาซื้อเครื่องซื้อของซอยน้องบิวดี้ สิไปให้ทางน้องเพิ่น มื้อนี้แหละพาทางน้องสาวเพิ่นไปฝากท้องก่อน โดย สำหรับคลิปนี้ขออำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ขอกล่าวว่าสบายดี สบายดี